คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของสะพานไม้ผุที่ทอดตัวข้ามหุบเหวลึกบ้างไหม สะพานที่ดูเหมือนจะเชื่อมสองฝั่งเข้าด้วยกัน แต่กลับไม่มีใครเคยข้ามไปถึงอีกด้านได้เลย หลายคนเคยลอง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปนานแค่ไหน เดินเร็วแค่ไหน ก็เหมือนจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอ ราวกับว่าสะพานนั้นยาวไม่มีที่สิ้นสุด หรือบางทีอาจจะไม่ได้มีจุดสิ้นสุดเลยจริงๆ ชาวบ้านแถบนั้นเล่าขานกันว่าสะพานนั้นถูกสร้างขึ้นโดยชายแก่คนหนึ่ง ชายแก่ที่ไม่เคยมีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม เขาใช้เวลาหลายปีในการสร้างด้วยมือเปล่า ว่ากันว่าเขาต้องการสร้างสะพานเพื่อข้ามไปหาหญิงคนรักที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ก่อนที่เขาจะได้ข้ามไป สะพานก็ถูกสาปโดยอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่ไม่ต้องการให้ใครได้พบเจอกัน บางทีอาจจะเป็นความอิจฉาริษยาของเทพเจ้า หรืออาจจะเป็นความเศร้าโศกที่กัดกินหัวใจของชายแก่ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่เคยมีนักสำรวจกลุ่มหนึ่ง พวกเขาหัวเราะเยาะเรื่องผีสาง พวกเขาเดินขึ้นไปบนสะพานด้วยความมั่นใจ แต่หลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นพวกเขาอีกเลย ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ราวกับว่าพวกเขาถูกกลืนหายไปในอากาศ สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีคนเคยเห็นเงาของชายแก่ยืนอยู่กลางสะพานในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาหันหลังให้แล้วมองลงไปในหุบเหวลึก ราวกับกำลังมองหาใครบางคน หรือบางทีเขากำลังรอใครบางคนอยู่กันแน่ ใครจะรู้ บางทีสะพานนั้นอาจจะไม่ได้เชื่อมสองฝั่งของหุบเขา แต่มันอาจจะเชื่อมโลกของเรากับโลกอีกโลกหนึ่ง โลกที่คุณไม่มีวันกลับมาได้ หากก้าวเข้าไป คุณว่าจริงไหม